สวัสดีค่ะทุกคนเรามากินก๋วยเตี๋ยวกันนะคะ นี่ ก๋วยเตี๋ยวหมู น้ำข้น วันนี้เราอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ลูกสาวคุณแม่จะพามาไหว้ อาสมฤาษีจ้ะ เอ้ยไหว้พระไหว้พงไหว้พระน้องไป แล้วเห็นเขาบอกว่ามีอันนี้ด้วยนะ อันนั้นอะอะไรนะ ไม่ออก เดี๋ยวพาไปชม อะไรนะที่นั่นน่ะโอ ที่สูงๆที่ถือไม้
สี
ไม่ใช่ ที่วัดป่าข้าวสารมีอ่ะ
เอาไว้ทุกวันเหรอ
เออท้าวเวสสุวรรณ อร่อยนะเนี่ย
อืม
เนาะ
เอาอีกไหมได้ไหม
โอเคก่อนเลย เดี๋ยวแนนหน้าท้องออก เดี๋ยวจะไม่สวย เพราะว่าไม่ค่อยได้ไหว้พงได้ไหว้พระมานานไม่ค่อยได้เข้า เข้าวัดเข้าอยู่เป็นแบบว่า เป็นเทศกาลหรือว่าแบบวันพระใหญ่อะไรเงี้ยก็จะแบบว่าไปใส่บาตรทำบุญวัดใกล้ๆแต่คือแบบว่าวัดใกล้ๆหรือว่า อะไรเงี้ยเราไม่ค่อยได้ไปวันเนี้ยคุณแม่แต่งตัวแบบ มาส่งนางเสร็จใช่ไหมแล้วก็มา แล้วก็ส่งที่โรงเรียนเสร็จแล้วก็เลยมาเลยอะไรเงี้ยน้องพร้อมก็สงสัยเลยว่าแม่ไปไหน ปกติไม่เห็นแต่งตัวสวย
ที่ยังมีเหลืองอีก
แล้วพี่บอก ไปส่งนางไม่เคยเห็นแต่งตัวสวยไง แล้วไม่เคยเห็นแต่งหน้าไป เพราะตอนเช้าแต่งไม่ทัน คนมาเด้อมา กินด้วยกันอร่อยนะเนี่ยเจ้าเนี้ยเห็นว่าแบบอยู่อย่างนี้จะไม่อร่อยนะอร่อย
ที่ของผมไม่เอาตับนะครับ
เรามาเช้ามากนะ เช้ามากแต่ว่าคนเยอะแล้วนะ อากาศก็ร่มรื่นดี อากาศร่มรื่นลมเย็นสบายดี เดี๋ยวขอกินก่อนนะทุกคน เดี๋ยวก็จะถ่ายบรรยากาศในวัดให้ดูนะคะ ก็สวยงามมาก ทุกคนอันนี้เราอยู่ในศาลาบุญช่วยนะคะ ที่มีองค์ปู่ ฤาษีนะคะ แล้วตอนนี้ก็ กำลังจะถวาย ข้าวสารนะคะ กำลังจะถวายข้าวสารอันนี้ที่นั่งกันอยู่เยอะๆนี่กำลังจะถวายเตรียมตัวถวายข้าวสารนะคะ นี่นะคะกำลังทำพิธี
นะตอนนี้ท่านอาจารย์ก็ เมตตานะลงสู่ประลัมพิธีเป็นที่เรียบร้อยเสียงประชาสัมพันธ์
พระอาจารย์
ที่อยู่ลานจอดรถก็ดีนะเพิ่งเดินทางมาถึงก็ดีตอนนี้นั้นเรียนเชิญด้านบนศาลาบุญช่วยนะครับ ช่วงนี้ก็ต้อง ขอความเมตตาจากท่านอาจารย์
อาจารย์มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเตรียมตัวทำพิธีถวายข้าวสารกัน แล้วก็จะมีแบบสักลาย เอาแบบ เศรษฐีอะไรเงี้ยค่ะ ทุกคนกราบไหว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆเดี๋ยวกันนะ นี่นะคะ โอ้โห น้ำแดงแบบ เยอะแยะมากมาย เต็มไปหมดเลยทุกคนดู นี่ นะคะ แล้วก็ ตรงนู้นนะคะศาลาบุญช่วยที่แนนเข้าไปนะคะ ก็คือทุกจุดก็สามารถกราบไหว้ได้ หมดเลย
เรามาแก้บนนะไหมเนาะ
เราจะมีโอกาสได้มาแก้บนอย่างนี้ไหมเนี่ย
อย่าพูดอย่างนี้ดิ
ขอให้เจ้าสัวเฮง ช่วยประทานพรให้ด้วยนะคะ ลูกจะได้แบบว่านำน้ำแดงมาถวายแบบเขาเนี่ย ดูทุกคนดูโอ้โหสุดลูกหูลูกตาน้ำแดง อุ้ยสวยมาก คุณพ่อ กลับแล้วนะทุกคนขณะนี้เป็นเวลา 12 นาฬิกา 0.2 นาทีนะคะ เรากำลังจะเดินทาง กลับแล้ว กลับแล้วเด้อ โชคดีมีชัยเดี๋ยวจะกลับมา กราบไหว้อีกนะคะ แล้วลูกก็จะ รีวิวให้ทุกคนได้รู้จักเยอะยิ่งขึ้นไป เยอะๆยิ่งขึ้นกว่าเดิมเลยเด้อ เฮงๆมันหมานๆเด้อ ทุกคนเอาบุญมาฝากด้วยกันนะคะ เอาบุญมาฝากทุกคนนะคะ ให้ทุกคนแบบ มีความสุข โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้รถได้สตาร์ทไปไหมน่ะ
เพิ่งจะ